สวัสดีครับ 2026 มาอัปเดตราคา vivo กันว่ามีรุ่นไหนวางจำหน่ายราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่รุ่นแรก iQOO 15 29,900 บาท แรม 12 ROM 256 จอ LTPO AMOLED 6.58 นิ้ว ความสว่าง 6,000 อัตรา refresh rate 144 Hz นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง แบต 7,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 100 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Elite Gen 5 Android 16 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Periscope Telephoto 50 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo Y31 5G 7,999 บาท แรม 8 ROM 128 จอเป็น LCD HD Plus 6.68 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz ความสว่าง 1,000 ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 Android 15 แบต 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 44 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน คลิปนี้มาอัปเดต รุ่นและราคาล่าสุดกับสเปคเบื้องต้นให้รับชมกัน ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ รุ่นต่อไปครับ iQOO Neo 10 14,900 บาท แรม 12 ROM 256 แบต 7,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 120 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 8s Gen 4 Android 15 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน จอเป็น AMOLED 1.5K 6.78 นิ้ว Refresh Rate 144 Hz ความสว่าง 4,400 มิลลิแอมป์นี่ครับ ดีไซน์ ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo x300 FE 22,999 บาท แรม 12 ROM 512 จอเป็น AMOLED 1.5K 6.31 นิ้ว ความสว่าง 5,000 อัตรา refresh rate 120 Hz แบตใส่มา 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C รอบๆตัวเครื่องครับ กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Telephoto 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน ด้านหลังนะครับ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 9300 Plus Android 15 ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo Y04 2,999 บาท แรม 4 ROM 64 กับอีกหนึ่งราคา 3,499 บาท แรม 4 ROM 128 จอเป็น IPS LCD 6.74 นิ้ว อัตรา refresh rate 90 Hz แบตใส่มา 5,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ตเป็น Unisoc T7225 Octa Core มาในระบบ Android 14 กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลังหลัก 13 ล้าน ด้านหลังชัดๆครับ ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ iQOO Z10 10,900 บาท แรม 12 ROM 256 จอเป็น AMOLED Full HD Plus 6.77 นิ้ว ความสว่าง 5,000 อัตรา refresh rate 120 Hz แบต 7,300 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ดีไซน์ด้านหลังครับ กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7s Gen 3 Android 15 รุ่นต่อไปครับ vivo Y21D 4,499 บาท แรม 4 ROM 128 จอ IPS LCD 6.68 นิ้ว ความสว่าง 1,000 refresh rate 90 Hz ชิปเซ็ตเป็น Unisoc T7225 Octa Core Android 15 กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน แบตเตอรี่ใส่มา 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 44 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C นี่ครับ ดีไซน์ต่างๆ รอบๆตัวเครื่อง รับชมดีไซน์ ชมสเปค ชมราคาประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo V60 15,999 บาท แรม 12 ROM 256 จอเป็น AMOLED Full HD Plus 6.77 นิ้ว ความสว่าง 5,000 อัตรา refresh rate 120 Hz แบต 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 7 Gen 4 มาในระบบ Android 15 กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Periscope Telephoto 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo V60 Lite 9,999 บาท แรม 8 ROM 256 จอเป็น AMOLED 6.77 นิ้ว Full HD Plus ความสว่าง 3,000 อัตรา refresh rate 120 Hz นี่ครับ ด้านหน้าชัดๆ กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แบตเตอรี่ใส่มา 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 7360 Android 15 ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo x300 รุ่นใหม่ล่าสุด 31,999 บาท แรม 12 ROM 256 จอเป็น LTPO AMOLED 6.31 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz ความสว่าง 4,500 แบต 6,040 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 200 ล้าน Periscope Telephoto 50 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 9500 Android 16 รุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo x300 Pro 39,999 บาท แรม 16 ROM 512 จอ LTPO AMOLED 6.78 นิ้ว แบต 6,510 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 9500 Android 16 กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Periscope Telephoto 200 ล้าน Ultra Wide 50 ล้านนี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง รุ่นเรือธงจาก vivo สายถ่ายรูปไม่ควรพลาด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ